ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปร่วมแข่งขันว่ายน้ำสุดยิ่งใหญ่และอลังการกัน เขาว่ากันว่าการแข่งขันนี่มีแต่คนว่ายน้ำเร็วดุจดังปลาโลมาปลาฉลามมาแข่งกัน เฮ้ย husky จะยอมได้ไงเราชอบเล่นน้ำอยู่แล้วไปดูกันดีกว่าว่าความไวของ husky จะชนะใครได้บ้าง Let's go โฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยลูกกระจอก husky
ลูกพี่วันนี้เรามาแข่งขันว่ายน้ำกัน
ใช่เลยฉันจะสอนวิธีการว่ายน้ำของแท้ให้แกดูเอง husky
เฮ้ย husky อย่างเราเนี่ยว่ายน้ำเร็วมาก เราเป็นหมาที่ว่ายเร็วดังฉลาม husky
ได้ข่าวว่ากลัวน้ำ
เฮ้ยเราว่ายน้ำอย่างเดียวไงจุดธูปแล้วก็อมิตรพุทธ
คนละว่ายกันแล้วไว้จุ้ย
เฮ้ยลูกพี่เราต้องมาประชันกันหน่อย
จัดไป husky หันหน้าเข้าสระน้ำแล้วก็ประนมมือขึ้นมาไหว้สาธุเร็วเข้า
ทุยเมื่อกี้ husky เพิ่งเล่นมุกเมื่อกี้ไป ว้าว ไหนพี่ลองก่อน
อะไรไหนแกอ่ะโอ้ husky โอ้โหมีพี่ชายอยู่โอ้โห
โอ้ no husky อยู่ที่โลได้ไงนี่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 เพิ่มพลังความเร็วด้วยการคลิกเมาส์
เน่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 
ว้าวพี่เราก็เข้าเส้นชัยกันไปหมดแล้ว เอ้ย husky กำลังว่ายน้ำ
เออ husky ไม่ได้ดำน้ำไม่ต้องบุบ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 ก็ได้นะ
เฮ้ยหมาว่ายฟรีสไตล์ทุกคนดูตูดของ husky น่ารักหมา
husky ฉันเสร็จแล้วอันดับที่ห้าเนี่ย
มายังไม่ถึงเลยพี่เหรอ
ว้าวายไหนบอกว่ายน้ำเก่งไง husky
เฮ้ยเออหมาเสียใจโอ้หมาแพ้แพ้ดิ้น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 ด้วยเฮ้ยพี่ลองหมาใช้เวลาตั้งสี่สิบเอ็ดวิ
husky เรายังไม่แข็งแกร่งไงเราต้องทำการฝึกฝนตนเองสักก่อน
นี่เลยมันมีบ่อให้ฝึกซ้อมพี่เหรอ
มีแว่นสตาร์ว่ายน้ำด้วย husky ว้าวฉันอยากลองใส่แล้วจะเป็นยังไงสิ
พี่ลองดูหมา
husky ทำไมแก <laughs> ดูท่าเหมือนกายภาพบำบัดยังไงชอบกล husky แกดูที่ตาฉันสิ
เจ้ยตาพี่เราเป็นสีชมพูอะ
นี่เป็นแบบแบรนด์แว่นใหม่แบรนด์แว่นท็อปล่มจม
ว้าวสุดยอดไปเลยพี่เรามาซ้อมว่ายน้ำกับหมาเร็วเข้า
มา husky จะจะแบบสิงร่างแก
ว้าวน่ากลัวมากพี่เหรอ
อะไรกัน <laughs> husky แต่สระมันเล็กเกินไปสำหรับเราสองคนได้เปล่า
ก็ตอนนี้เราฝึกว่ายได้แค่บ่อนี้พี่เราเราอ่อนแอเกินไป
เราจะมาฟิวชั่นกันอย่างนั้นเหรอ
ใช่เราต้องอยู่ในสภาพนี้ไปก่อนบ่อข้างๆต้องมีความสามารถในการว่ายน้ำต้องห้าร้อยพี่ล็อกตอนนี้หมามีร้อยหกสิบ
ว้าว
ลูกพี่หมาได้ของขวัญของฟรีมาเนี่ยมีวินตั้งร้อยห้าสิบเอ็ดไปเปิดกาชาดีกว่าพี่เหรอ
นี่ไงถ้วยรางวัลเป็นของขวัญปลอบใจแล้ว husky ไหนวะ
เปิดอันนี้ไม่ได้อะเปิดได้แต่อันนี้พี่เหรอ
โหได้ไข่อันกลางก็ยังดีมา husky เลย
ขอของดีหน่อย
ขอของเกลือหน่อยว้าวได้แร
Uncommon ข้อข้อดีอ่ะ uncommon อีกแล้ว
ว้าวได้แรอีกแล้ว
ข้อข้อดีเนอ uncommon สามติด
ว้าว uncommon เหมือนกัน <laughs> เค็มถึงใจตายจะทาน
เจ๊ได้แล้วหนึ่งอันพี่หรอก
ว้ายเพิ่งจะได้อันเดียวเองเหรอ
เฮ้ยพี่หรอกอย่าบูบี้ฮัสกี้
ว้าวฉันเกลือและ husky ไปดีกว่า
มาได้แต่ไอหมูเนี่ยพี่หรอกมาไม่ไหวแล้ว มัน rebirth ได้ด้วยพี่หรอก
rebirth ได้แหละแต่เป็นตอนนี้หรือเปล่า
หนินเนี่ย rebirth rebirth แล้วได้หางด้วยพี่ลองดู
ว้าวสุดยอดไปเลยเหรอเฟี้ยวเลี้ยวโค้ง
มาลืมใส่สัตว์เลี้ยงพี่ลองมาติ๊กตองนี่ไงมันครับรวมร่างได้ด้วยเวลาเกลือพี่เหรอ
ไหนครับแล้วเป็นยังไงสิ
หน้าตาเหมือนเดิมเลยพี่เหรอ
husky สัตว์เลี้ยงเราเหมือนกันเป๊ะเลยวะ
ชนชาวเกลืออย่างเราเราก็ได้แค่ rare กับ uncommon แหละพี่เหรอ
กาชาน้ำปลาพริก
ลูกพี่ตอนนี้หมาแข็งแกร่งขึ้นแล้วหมาสามารถฝึกว่ายน้ำสาที่สองได้
ว้าวกระเดวกระเดวเร็วขึ้นมานิดนึง husky ว่าไอ้ท่าดูดีว่ะท่าดูดีนี่เขาเรียกว่าท่าอะไรสิ
ถ้า husky กันเชียงปู
กระเชียงปูแล้วว่าการเชียงปูมายังไง
มาหิวข้าวโลกพี่เหรอ
จุ้ย
รู้ไม่รู้วันกันหนาวหมาดิ
เออมันไม่ค่อยตรงลูกตาเท่าไหร่แต่ก็ใส่ๆไปก่อนแล้วกัน
ทุกคนดูพี่ลองใส่แว่นไว้อยู่ข้างบนเปลือกตา
เอออย่าอย่าอย่าไปสังเกตอย่าไปแซว
มาลองแข่งว่ายน้ำดีกว่าพี่ล็อกหมาว่าเราว่ายเร็วขึ้นเยอะแล้ว
หลังจากฝึกฝนตนเป็นจำนวนมาก
ไปเลย let's go
ดูสิเราจะได้ที่หนึ่งไหมคราวนี้
เรียกหมาว่าฉลามฮัสกี้ นินนี่ไงหมาเร็วขึ้นแล้วพี่ล็อกฮ่าหมาแซงอีกสองคนนั่นได้แล้ว
ว้าว husky ฉันเข้าใกล้ที่หนึ่งไปทุกทีแล้วว้าวสุดยอดไปเลย
นินนี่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 จอยได้ที่สี่พี่ล็อก
อ่ะฉันก็ได้ที่สี่โถถังนึกว่าจะเร็วขึ้นกว่าเดิม
เฮ้ยจากที่บวยขึ้นมาเป็นที่สี่ก็ดีขึ้นตั้งเยอะแล้วพี่เหรอ
อ่ะเชเชเชโอเค
ฝึกฝนต้นต่อไป
ไปกันเลย
นี่เลยตอนนี้เรามาสารนี้ได้แล้วพี่เหรอ
ว้าวสะห้าพันสุดยอดไปเลยมาฉันด้วยคนมาดิ้นกระเดวกระเดวกันสองคน <laughs> ดูท่าโอ้ husky เหมือนแบบเหมือนแมงด้วงที่กำลังจะสิ้นใจอ่ะ
พี่ล็อกนี่ท่าว่ายน้ำหรือเรากำลังจมน้ำก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
Five minutes later.
ลูกพี่เรามีวินเยอะพอเปิดกาชาเกลืออันแพงสุดแล้ว
จัดไปกระชาน้ำปลาพริกเกลือ husky นี่เลยฟองแพงสุดเลยเพราะเราร่ำรวยมาก
เฮ้ยหมาอยากได้ตัว legendary หน้าตาบองแบวเหมือนฮัสกี้
เอาแล้วนะ
ขอของดีหน่อย
ว่า
ว้าว uncommon เกลือเกลือพี่
ใช่หมูไหม husky
ใช่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชนชาวเกลือ
ฮือฮือลูกกูพี่มาได้ของฟรี
เนี่ยเปล่า
ได้ legendary ด้วย
สุดยอดแต่ต้องเอาออกมาโชว์ซะแล้ว
นี่เลยอีวิลบองแบวน่ารักเหมือนฮัสกี้
ว้าวน่า ไม่เหมือนเลย husky น่ารักกว่าแกเยอะเลย
เฮ้ยฮัสกี้น่ารักกว่า
จุ้ย
คือแว่นใหม่ใช้ไรกว่าเดิม
คราวนี้แหละ husky เราจะล้มแชมป์ของที่นี่ให้จงได้ไปเลยไหม
Let's go นี่แนว husky อยู่ตรงกลางพี่ล็อกหอยจ้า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 
โอ้โห จำเอาจำเอาจำเอาจวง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 โอ้ no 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 ฉันก็จะแพ้โอ้ไม่นะ
ลูกพี่หมาขึ้นมาได้ที่สาม
ค่อยๆไต่ระดับมาทีละน้อยฉันก็สามเหมือนกัน husky
ในที่สุดหมาก็ชนะพี่ชายชุดดำคนนั้นได้
แต่เรายังล้มแชมป์ไม่ได้นะเนี่ยแชมป์พี่ชายคนเนี่ยพี่ชายกางเกงเขียวเนี่ย
ว้าวใช่เลยพี่ล็อกเนี่ยเราชนะเด็กน้อยสองคนนี่มาได้
พี่ชายเสื้อดำเราก็ชนะแล้ว
เหลือพี่ชายซิกแพคสองคนเนี่ยที่เราต้องจัดการพี่ล็อก
งั้นเราต้องไปฟาร์มต่อ husky ฟาร์มความแข็งแกร่งต่อไป
Two thousand years later.
ลูกพี่เราได้ของฟรีเป็นน้องคนนี้หน้าตาน่ารักปุ๊กปิ๊กหมอ
ว้าวสุดยอดไปเลย husky
น่ารักเหมือน husky ทุกคนดูเขามีพลังออร่าออกมาด้วยน่ารักหมอ
มีแสงวิ่งวับระยับตาด้วย husky
เฮ้ยลูกพี่หมาจะไปเปลี่ยนแว่นดำน้ำ
เอาเลยเอาเลยตามสบาย
เปลี่ยนไม่ได้พี่หรอก
พลังไม่พอ
พลังไม่พอกากลูกพี่เรามาลองแข่งกันดีกว่าว่าตอนนี้เราแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วอะ
เอ้ย husky อย่างน้อยขอที่สอง
เราต้องชนะพี่ก้ามให้ได้ หอยเจ้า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  husky ว่ายน้ำนั่นไงแซงเข้าไปเจหมาแซงพี่ก้ามเบอร์สองเลยแล้วพี่ล็อกวู้ฮู้
ที่เหลือก็แค่แชมป์เก่า husky แชมป์เก่ากางเกงเขียวคนนี้เดี๋ยวก็โดนเราล้มแน่นอนคอยดู
ลูกพี่เขาว่ายเร็วกว่าหมาแค่สองวิเท่านั้น
อีกนิดเดียว husky เราก็จะชนะเขาได้แล้วมาฝึกฝนกันต่อดีกว่า
แวะเปิดไข่แป๊บ
ไว้เปิดไข่เปิดทำไมเปิดไปก็เกลือเกลือเค็มเค็ม
ขอของดีหน่อยว้าวเกลือ
เคยเชื่อกันบ้างไหมล่ะฮะ husky ว้าวเกลือเหมือนกัน <laughs> แล้วอุตส่าห์ตามมันมาเปิด
จ้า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 
husky สภาพเราไม่เหมือนซ้อมว่ายน้ำเหมือนโดนไฟช็อตมากกว่า
นั่นสิพี่ลองเราว่ายเร็วมากเลยแล้วโดนไฟดูดก็ไม่รู้
น้ำกระเซ็นกระเด็นกระจายเหมือนเลย husky
ลูกพี่หมาเชื่อมั่นว่าตอนนี้เราต้องสามารถชนะพี่ชายคนนั้นได้แน่นอน
ไม่รู้ก็ไม่ลอง husky
ไปลองกันดีกว่าพี่ลอง
มาฉันให้แกก่อนเลย husky
เฮ้ยหมาจะเปลี่ยนแว่นก่อน
แฟชั่นมันต้องมาก่อนใช่ไหมแว่นไม่แดงไม่มีแรงว่าย
นี่พ่อหนุ่มแว่นขาว
จัดไป
ว้าวพี่ลองเร็วเข้าเรามาแข่งกันหอยจ้ะ husky โกยเจ๊หมาแซงเขาได้แล้วพี่ล็อก
โอ้โหทิ้งไม่เห็นฝุ่นเลย husky ที่หนึ่งแบบว่าโอ้โหชนะขาดลอย
เจ๊วู้ฮู้
แหมเราทำพี่ชายพวกนี้เขากุ้มอกกุ้มใจกันใหญ่เลย
อ่าฮะพี่ล็อกเราชนะที่นี่แล้ว
เพราะฉะนั้นได้เวลาที่เราจะไปผจญภัยในแมปต่อไปกันแล้ว husky ทางไหนวะ
ทางนี้เลยพี่ล็อกเราต้องการหกว้าวหกหมื่นสองวินพี่ล็อก
เฮ้เพิ่งมีเจ็ดพัน
นั่นแหละความลับพี่ล็อกหมามีศูนย์วิน ฟาร์มต่อไป ลูกพี่เราไป map ต่อไปได้แล้ว
จัดไปเลย husky ไปโชว์ความเก่งกาจของเราให้โลกได้รับรู้
Let's go ว้าวพี่ล็อกด่านนี้เป็นทะเล
ไหนแชมป์เก่าเขาหน้าตาเป็นไง husky
ลูกพี่เราต้องแข่งกับเป็ดยางด้วยอ่ะ
เป็ดยางกระจอกสุด husky โอ้โหแต่เป็ดยางพลังเป็นล้านเลยนะ
ลูกพี่เราต้องแข่งกับปลาโลมาด้วยอ่ะ
ว้าวปลาโลมานี่ยังไม่ได้ใช้แชมป์เหรอเนี่ย
ปลาโลมาใส่แว่นตักไลฟ์ด้วยอ่ะพี่ล็อก
แชมป์แชมป์คือเจ้ผู้หญิงคนนี้โอ้โหของแท้เลยทีเดียว
พี่ล็อกลองไปเปรี้ยวลองดูไหมอ่ะ
เอ้ย husky ก่อนอื่นขอฝึกซ้อมสักแป๊บหนึ่งโอ้ทำไมเรากลับมาช้าอีกแล้ว husky <laughs> กลับมาเป็นตัวด้วงต้มเตี้ยมอีกแล้ว husky
เฮ้ยพี่เราต้องเชื่อมั่นในพลังตัวเองออกมาเร็วเข้า
ได้เลย
เราเนี่ยแข็งแกร่งอยู่แล้วพี่เรา
จัดไปดูซิว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่
พี่ล็อกท่าปลาโลมาน่ากลัวหมอ
โอ้
โอ้โนพี่ล็อกหมาจะแพ้แม้กระทั่งเป็ดยาง
วาย husky แต่ฉันว่าฉันชนะเป็ดยางได้
ไม่ดูคนเป็ดยางแซง husky ไปแล้วดูตูด husky ไปก่อนละกัน
เออ husky นี่เราว่ายอยู่ตรงท้องทะเลที่แบบทอดผ่านชายหาดเลยอะ
ใช่แล้วเป็นทะเลแนวยาวหล่อเท่ว้าวพี่เหรอ
ฉันยังไม่ถึงเลย husky
หมาก็ยังไม่ถึงแต่เป็ดจะถึงแล้วพี่เหรอ
ฉันถึงแล้วได้ที่ห้าชนะเป็ดยางหนึ่งตัว
ไม่หมากินบวยอ่ะ
ดิ้นกระเดวกระเดวด้วยไหม
ชักดิ้นชักงอ
ไม่พอใจ
ฮือฮือฟาร์มต่อไป
<laughs>
Meanwhile.
ลูกพี่เรามาแมปใหม่แล้วลืมเจิมกาชาได้ไง
มันได้เวลากาชาพริกสเกลือและ husky
นี่เลยบนนี่
ถึงแม้ว่าเรานั้นไซจะรู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างในนั้นก็คือ
เกลือเค็ม
แต่เราก็ยังจะ
เปิดโอโนพี่ล็อกเปิดอันแพงไม่ได้เลยไม่มีตังค์
เปิดได้ไหนอะ
อันถูกสุดอะ
ตัวโหอันถูกสุด
ขอของดีหน่อย ว้าวได้แลหมายูนิคอร์นพี่ล็อก
เออมันเหมือนจะอ่อนกว่าแมปที่แล้วอีกนะ husky
ขออีกสักทีว้าว uncommon กากกว่าเดิม
สิ้นหวังมาก
ขออีกทีหนึ่งเอา uncommon ไม่เอาแล้ว
ไปไปซ้อมว่ายน้ำต่อดีกว่า husky เสี <laughs> ยเวลาชีวิต
ลูกพี่หมาว่ายจนว่ายอากาศได้แล้วเนี่ยเกมพัง
เอ้ยโอ้โอ้ husky แกสำเร็จวิชาจนกระทั่งไม่ต้องการสระว่ายน้ำแล้วเหรอแหวกว่ายอากาศได้เลยงี้เหรอ
ทุกคนดูดิหมากลายเป็นนักว่ายอากาศไปแล้วอ่ะ
โอ้เก่งจัดบรรลุขั้นสุดยอด
เฮ้ยงั้นเราต้องไปแข่งพี่โลกหมาต้องเอาชนะไอ้เป็ดนั่นให้ได้
คือคนอื่นไม่สนใจยังไงก็ช่างขอชนะเป็ดไว้ก่อนใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ล็อกจะต้องล้างตาล้างตูดให้ได้เป็ดยางไม่มีขาด้วยซ้ำมันยังชนะ husky เลยอ่ะ
การแพ้เป็ดยางมันเป็นอะไรที่เสียหน้าเกินไป husky
ใช่แล้วพี่ล็อกไปล้างตาล้างตูดกันพี่ล็อก
ไป
นี่เนี่ย husky มาแล้ว ไอ้เจ้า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 ไหนเป็ดไปไหนแล้ว วายเป็ดโดน husky แซง bye bye เป็ดยาง
ว้าวเราสองคนนี่เท่สุดๆภูมิใจในการเอาชนะเป็ดยางตัวน้อยๆ
เฮ้อ
เฮ้อ
คนอื่นไม่สนนะสนแค่เป็ดพี่หรอก
เพราะว่าเป็ดนั้น
อ่อนสุดแล้ว เจ๊ชนะเป็ดโอ้เป็ดงอนด้วยพี่เหรอ
ยังจะมีหน้ามาเย่อีกแล้วเป็ดหันตูดให้เราเลย husky
ว้าวพี่ลองดูเจ๊ผู้หญิงคนข้างบนนั่นที่พลังเขาโหดมากเลยเขาว่ายแค่หกวิเอง
ปล่อยเขาว่ายไปคนเดียวดีไหมงั้นน่ะ
เขาว่ายเร็วกว่าปลาโลมาอีกพี่เหรอ
นั่นน่ะ <laughs> ว่ายเลยกว่าปลาโลมาเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเห็น
พี่ล็อกหมายังไม่สามารถหยุดว่ายน้ำได้
husky แกต้องมอบแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหมาหล่อเท
โอ้โหจะ <laughs> จะอยู่ท่านี้ไปจนจบเกมงี้เหรอ
หมามีอะไรจะบอกพี่ล็อกด้วยอะตรงเนี้ยมันสามารถ craft เครื่องแต่งกายได้ด้วยเอานี่ไงหมาหายแล้วพี่ล็อก
อะโถท่า
มันสามารถ craft เครื่องแต่งกายได้ด้วยแต่เราต้องเก็บ item ก่อน
ว้าวได้ทั้งกางเกงว่ายน้ำแล้วก็ snorkel
ซึ่งเรามี item ไม่พอพี่ล็อก
ขาดเพียบเลย husky
มาเจออะไรน่าสนใจตรงนี้ด้วยพี่ล็อก
มันคืออะไรซิ husky เหมือนเวทีการประลองอะไรสักอย่าง
อ๋อประลองกันไหมฮะลูกพี่
นี่แกท้าฉันว่ายน้ำแข่งกันอย่างนั้นเหรอ
พี่ล็อกทำไมมันเหมือนสนามมวยมากกว่า
ยอมได้ husky อุ๊ยพลังแกแอบเยอะกว่าฉันนะเนี่ย
คือ
หน่อยแน่ husky ฉันไม่ยอมหรอก
นี่ไงเราแข่งกันอยู่สองคน หอย
ไอ้
เจ้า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 
no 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 ไม่ไม่ไม่ no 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 no
ลูกพี่ หมาอยู่ใต้น้ำได้ไงอ่ะ
อ๋อ no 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 ไม่แล้วก็จะแพ้ husky no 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 no
เจ husky ชนะ
ไม่พอใจโขกหัวโขกหัวโขกหัว
ว้าวเรียกหมาว่าสุดยอดนักว่ายน้ำ husky ฉลาม husky ในตำนาน
มันไม่ยุติธรรมเลย husky ฉันพลังน้อยกว่าแกอะ
มามี่เลยบอกด้วยพี่เหรอ
อะไรกัน
เมื่อกี้ดูไม่รู้เรื่องเลยหมาดำอยู่ใต้น้ำเกมพัง
<laughs> ฉันเห็นภาพชัดเจนเลยแหละ
หมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมาแซงพี่ล็อกอยู่หรือเปล่าพี่ล็อก
ดอยแน่ยามก็สุดๆ
นั่นแหละทุกคนเกมแข่งว่ายน้ำที่ husky เป็นผู้ชนะเจ๊ก็ยังมาเต้นฉลองชัยชนะให้ husky เลย
<laughs> ฉันคือต้นมะพร้าว
โถพี่ล็อกที่น่าสงสาร
ว่ายน้ำแพ้ husky ว่ายน้ำแพ้หมาที่กลัวน้ำ
เฮ้ยก็หมาบอกว่ารวดเร็วมากเราเป็นฉลาม husky ถ้าทุกคนชอบอยากดูพวกเรามาเล่นกันอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทรายเข้าตูเต็มเลย
เฮ้ยไม่ต้องเข้าพี่ล็อกสะบัดสะบัดก็จบแล้ว